แม่ซับซ้อน
ขยันลำเลย
ย้อน ยังไม่หมดเลยที่คิวเนี่ย
ขนตามึงหลุดเลย
เคยคิดมาหลอกตัวเรา
เฮ้ย
วันนี้จะฆ่า ให้จบข่าว
ใจเย็นพระเจ้าค่ะ
ไม่ให้ใครเอาอย่างเยี่ยง
นิ่งๆไว้เฮ้ย
แล้วชักพระแสง แห่งสาย
หลบนี่หลบหลบ
แล้วคุณ ก็ย้ายแทงขวา แต่แทงตรงกลางดีกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวใครถูกพาเป็นสี่โอ้
โดนอะไร
เล่นลิเกจริงจัง ฟันไม่โดนอ่ะ โดน มันไม่โดน
ขอเดชะ ทรงโปรดท่านอย่า เพิ่งโกรธเกลียวกลาด อย่าสวงใจเด็ด เป็นเพชฌฆาตอย่า ดาสาร ส่งเสียงบริษัทพระใจเย็นก่อนที่เพิ่งใช้มีดใช้ไม้เลยอันนี้มันไม่คมคุณเจ้าค่ะ
ใช้อะไรแล้ว
อันนี้
มึงฟันมือกูเหรอ
โอ้โหติดจมูกเลย
มึงเสือกทะลึ่ง มาล้อเล่นกูจะไม่เว้นปล่อยไว้
เฮ้ยเฮ้ย
บอกมึงปั้นหุ่นแล้วเอามาให้โทษมึงต้องตายนอนเพียง
รู้ตัวใครตัวมันแล้วมึง
ใช้หุ่นปลอมคืนนี้ไม่ปล่อย
ทำไงดี
จะตัดลิ้นมึงมาร้อยแผลงเรียง
ตัวใครตัวมันเว้ยไปหมดแล้ว
อยู่
ไม่ได้นะครับ ดูสิว่าจะหนีพ้นหรือไม่นะครับ ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง เอา พยายามวิ่งหนี เฮ้ย
ฝากมงคลฟิล์มนำเสนอ
โอ้โห
ภาพยนตร์เรื่อง ตาหน้าอีหน้าปก เฮ้ยโอ้โหจ๋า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 บอกว่าจ๋า จ๋า จ๋า จ๋าจ๋า เฮ้ย ว้า สวัสดี